สวัสดีค่ะ พบกับนกนะคะ ในช่องนกน้อยน้ำโชคเนาะคะเนาะมื้อนี้มาถามเจแดงนะคะ ว่าซื้อตัวใดนะคะงวดนี้ สิบหก ตุลาคมนะคะ ผู้ใดเขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นกน้ำแน่เด้อค่ะเนาะสิมาถามเจแดงเพิ่นซื้อนักตัวใดงวดนี้นะคะ เจแดงถือเลขสุงวดสุงวดค่ะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเจแดงก็ซื้อหลายพอสมควรอยู่เดียวไปฟังน้ำกันเลยนะคะงวดนี้ สิบหก ตุลาคมนะคะสำหรับตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเจ๊แดง
ครับสวัสดีค่ะ สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มื้อนี้มาถามเลขซื้อตัวใดงวดนี้สิบหก
โอ
อืม
ตุลานี่
้ ซื้อตัวใดติ
นักตัวใด
ฝันดีป่ะแม่ก่อนสิถามเลขนี่ถามคุณแม่ก่อนว่าคุณแม่ฝันดีป่ะ
มัก ฝัน บ่เคยฝันนี่หยังเนี่ยถ้าฝันนี่ฝันฝันอันนั้นโลดฝันอยากแม่นอยู่
บอกว่า แม่นเล่นบ่แม่
แม่นงวดที่แล้วนั่นฝันฝันบ่ดีแต่ว่าก็ถืออยู่ถืออยู่หั่นได้ทุนบ่ได้กำไรงวดที่แล้วนะ
อืม อืม
ฝันว่าแก้ผ้านี่ซื้อเลขแล้วฝันว่าแก้ผ้าท่อนล่าง
ได้แต่ โอ
อืม
อืม
้
อืมก็ถือข้างบนทั้งล่างอยู่แต่ว่ามันได้หน่อย
แต่ว่าถึงได้น้อยติ
อืม
อืม
ได้ทุนขึ้นมา
ค่ะ
งวดพุ่นจังฝันเห็นเลขลอยขึ้นมาเนาะจังไดจัง
อืม
สามหาแม่นบ่งวดสา
ฝัน
เข้ากำกามเล่นบ่แม่งวดสามหา
มหา
แต่แต่ว่าเดี๋ยวสิซื้ออยู่ดิสิซื้อเพิ่มตัวใหม่อยู่
น่ะ ค่ะ
อืมกำลังโหลดคลิปถามปอเปียะ
โอ
เอาบอ้อยู่บ่เลขปอเปียะ
นั่นบอกตัวใดล่ะเนี่ย
สิบสอง
โอ
บอกสิบสองตัว้เดียว
อืม
ปอเปียให้สิบสอง
เอา อิหยังคือมาบอก <laughs> บ่มักนำแท้
ว่า จะออกอาจารย์ทำไมลูกเสียงมันให้เอียงกำลังอยู่
<laughs>
ไอ้บอกจะนอนเล่นโทรศัพท์มันจะบอกหวยไหมบอกเออตัวไหนหนึ่งสองสามสี่ไม่เอาสองตัวหนึ่งสอง
อืม
อะไรนะหนึ่งสองวันนี้เขาอัดคลิปอีกบัดสรุปหวยก็เลยมาถามเพิ่นอีกตัวไหนนะลูกบอกอีกทีเอาสองตัวนะยาวเยอะหนึ่งสอง
โอ้แต่ว่าคันเพิ่นได้เว้ากับนั่นเนาะเพราะว่าปอเปียเพิ่นแบบว่าตั้งแต่ตั้งแต่
โอ้ สิไปซื้อไว้อยู่
อืม
เกิดเนาะแม่เนาะปอเปียตั้งแต่ในท้องเลยบอกเลขแม่เนาะ
บอกเลขนะเออ
เลขมันมาหนึ่งอยู่ไหมเลขมาหนึ่งอยู่ไหม
แม่อัน
อืม
แม่เพิ่นก็ว่าตะพัดเพิ่นมีเพิ่นเพิ่นก็มีขึ้นมาเนาะ
มีโศก
อืม
น้องปอเปียนี่
อืม
ซื้อไว้เพิ่นจักแสนอยู่ถือแสนก็สิกันทุนละซื้อไว้หลายถามว่าจะตามเจ๊แดงผู้ใดก็ไล่มาถามโทษมาถามเจ๊แดงแม่ซึ่งเจอมาถามเจ๊แดงซื้อตัวไหนบอกบ่ถูก
แม่น ค่ะ
สิเป็นกระ
ซื้อตัวนัก
อืม
ตาเจ้
ตัวใดนักแทบคู่โต
อืม
เออนักแทบคู่โตแต่ว่าตอนนี้ซื้อหลายทั้งลอตเตอรี่ทั้งแต่ว่าอันนั้นบ่ทันได้ซื้อลอตเตอรี่ซื้อหลายคือศูนย์แปดแปดศูนย์
โอ้แม่ซื้อศูนย์แปดแปดศูนย์
แม่น
เน้น
อืม
ได้มาจากไสฮู้แล้วบ่
คักๆเลยบ่ บ่บ่ฮู้
บ่รู้แล้วบ่รู้แล้ว
บ่ฮู้แล้วบ่ฮู้ดอก
เอาว่าจังละบาด
เอา
บ่ฮู้บ่รู้แล้วบาดนี้
<laughs> บ่ฮู้ก็บ่ฮู้ดอก
ซื้อศูนย์
เออ
ว่าซั่น
แปดแปดเดือนสกาวเพิ่นได้จุดธูปได้น้ำปูเลยศูนย์แปดศูนย์
อ
อ๋อืได้มาจากปู
ม
อืม
อ๋อ
เสื้อเดือนสกาวเนี่ยแปดศูนย์แปดหนึ่งอ่า
จ้ะ
อืม
ค่ะ
ต้านแต่ดิเพราะนั้นได้ซื้อเด้ซื้อแตลอตเตอรี่หลาย ขวดเอาขวดเอาเลยแปดแปดศูนย์ศูนย์แปดตั้งเดือนสกาวตั้งเจเดีย
ค่ะ
คันคันออกแปดศูนย์ศูนย์แปดนี่คือว่าล้านแตกเลยแม่นบ่แม่
ทั้งแม่ทั้งลูกเบิดเรือน
ทั้งแม่ทั้งลูกเลยแม่นบ่
เบิดเรือนแล้ว
อืม
แสนนั่นแหละโอ้ย ก็ยังบ่ทันได้ซื้อไว้นะ ซื้อไว้นิดๆหน่อยๆ
อืม
อืม
ซื้อไว้นิดๆหน่อยๆ
แต่ว่าของปอเปียก็อย่าลืมเด้อเนาะสิบสองเนาะ
แม่น
เพราะว่า
จะซื้อสิบสองไหมนี่
จะ
นักศูนย์แปดติเจ๊แดง
อืม
อืม
มั่นใจตัวนี้ว่าตัวเดียวนี่นะ
ศูนย์แปด แม่นตัวอื่นก็ซื้อไว้บ่ ให้บอกบ่ ซื้อของปู่สี่ศูนย์สามแปดสามเก้าบ่มักก็ต้องซื้อสามแปดน่ะ
<laughs> อืม อืม
เอ้าก็สิออกตัวเก่าแม่
เดี๋ยวนี้ โตโตมากบ่โตมากมันบ่ค่อยออกคือมากอยู่ สามเจ็ดสามสามเจ็ดสี่เจ็ด
โอ้
ค่ะ
โอ้ค่ะ
สามเก้าสี่เก้า
โอ้ค่ะ
อืม
อืม
สามเจ็ดสี่เจ็ดสามเก้าสี่เก้านี่คือมักสี่ตัวนี้
อืม
ตัวมักนะ
อืม
สามเจ็ดเออ
สามเจ็ด
เออสามเจ็ดสี่เจ็ด
สี่เจ็ด
สามเก้าสี่เก้าตัวมัก
อืมแต่ว่ามันบ่ค่อยออกดอก
อื ม
ก็ซื้อไว้หลายแต่ว่าก็
ตีตัวมาก
จ้ะ
ซื้อไว้
แต่ว่า
แต่ว่า
สิพ่อๆกัน
แม่นแต่ว่า
ซื้อตัวใดก็ออกมาก็ถือคือเก่า
แต่
<laughs>
แม่นแต่ว่าที่เน้นๆ
แต่แต่ตัวว่ามักกัน
ที่เน้นคือศูนย์แปดแปดศูนย์ถ้าออกตัวนี้คือได้ได้เฮเลยเนาะแม่เนาะ
เน้น บ่มัก <coughs> บ่มักศูนย์สามศูนย์แปดเพิ่นให้มาแต่บ่มัก
บ่มัก
แต่ว่าก็ซื้อ
อืม
อืม แต่ก็ซื้อไว้อยู่เด้อ
เพราะว่าเพิ่นบอกมาแล้วเพิ่นบอกมาแล้วก็ต้องซื้อ อ่า
อืมค่ะ
อืม
ของผู้สำนักสงฆ์เจ็ดศูนย์นี่เนาะ
แม่นค่ะ
แม่นแม่นเจ็ดศูนย์หกศูนย์ซื้อ
ซื้อไว้นิดเดียว
เจ็ดศูนย์หก
แล้วบ่
อืม
ศูนย์
หกศูนย์ซื้อแล้วบ่
เลขเพิ่นก็เข้าสู่เรื่อยเนาะ
เขา
แม่น
เข้าอยู่เรื่อย
สามงวดสี่งวดติดแล้วเนาะ
แม่นนี่งวด
สามงวด
เลขบ่
สี่
ติดนี่งวดสี่
มักแน่นี่บ่มักเจ็ดศูนย์ซื้อไว้อยู่แต่ว่า
แม่น
อืม
บ่มัก
ก็งวดที่แล้วที่
หกศูนย์บ่ทันซื้อเลย
ที่ไปเอานั่นเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งกับอีหยังก็หึ เจ็ดหนึ่งกับอันเจ็ดศูนย์เนาะ
เจ็ดสอง
เจ็ดสองก็คือว่า
เจ็บเยอะ
เจ็ดหนึ่งนี่มันออกดูโพด
บ่มักคือกันตอนนั้นเจ็ดศูนย์เจ็ด
แม่น
หนูก็เลยบ่ซื้อ
หนึ่ง คือกันแหละ
แม่น
แม่นบ่มักเลยเซยเลย
งวดงวดก่อนมันก็ให้เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์มันก็
ค่ะ
แม่น
ออกเจ็ดหนึ่งงวดนี้ก็ไม่เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์อีกก็เลยบ่ตอนนั้นแต่
บ่ชอบเด้
แม่น
ก็ซื้อไว้อยู่น้ำเจ้าอื่นเจ้าอื่นมาตรงกันเจ็ดหนึ่งหลายก็เลยซื้อไว้ก็เลยได้
อืม แต่ว่างวดนี้บ่แม่นหกหนึ่งหกศูนย์บ่
แม่น
หกหนึ่งบ่
งวดนี้หกหนึ่งหกศูนย์เด้แม่
หกหนึ่งบ่
แม่นปู่สำนักสงฆ์
หกหนึ่งหกศูนย์
แม่นหกหนึ่งหกศูนย์ปู่สำนักสงฆ์
อืม
หกแปดหกเก้าพร้อมเนาะล่าง
แม่
หกแปดหกเก้า
ซื้อไว้เด้อหวยปูสี่ศูนย์
อืม
หวยพ่อพ่อหวยหลวงพ่อพรมันดุง
จ้ะ
เข้าดีบ่ของหลวงพ่อพรนี่
งวดก่อนมันให้เจ็ดหนึ่งหกเด้
งวดนี้ติเพิ่นได้ตัวใด
หนึ่งหกตัวเดียวงวดนี้เพิ่นให้ครบสุดเก้าตัวแต่ว่าเพิ่นฟันมาให้คือเจ็ดสองตัวเดียว
เจ็ดสองโอ
อืม
เจ็ดสองตัวเดีย้วอืม
ย
โอ้
เจ็ดสองก็มา
จัดหนักเจ็ดสองตัวเดียว
มาอยู่ดิ
ไม่ไม่แห้งอยู่ได้เจ็ดสอง
ข้างล่างสี่แปดตัวเดียวสี่
โอ้
สี่แปด
แปดแปดสี่ข้างข้างบนนี่คือเจ็ดสองตัวเดียวงวดก่อนเพิ่นให้เจ็ดเพิ่นให้เจ็ดหนึ่ง
อืม อืม หลวงพ่อพรบ้านดุงติ
เจ็ดหนึ่งหก แม่น
กับปู่สี่ศูนย์บ่
แต่ว่าแต่ว่าเพิ่นให้เลขสามตัวนั่นสี่เจ็ดสองห้าเจ็ดสอง
อืม
หรือว่าถ้าสองไม่มากลับเลยสองสี่เจ็ดสองห้าเจ็ด
อืม
อ่า
อ๋อ
แม่ซื้อยังสี่แม่ว่ามันจะเป็นสี่เจ็ดกับห้าเจ็ด
หาเจ็ดก็เข้าห้องอาจารย์ชัยยาแล้วให้แต่ก่อนหมู่พู้น
แมนของคุณพ่อเสยา
อุ้ยซื้อไว้แล้ว
หาเจ็ด
แมน
บนปูไว้เด้
เจ็ดห้า ว้า
บนปูไว้พร้อม
โอ
เอ้
เพื่อเพิ่นบอกกับว่ากันซื้อเลยแล้วก็บนไว้พร้อมว่าถ้าออกนี่สิจ้างนางรำชุดใหญ่มาถวายห้าเจ็ด
อ ค่ะ ค่ะ
ห้าเจ็ดนี่บ่แม่
แต่ว่าบ่ได้ซื้อไว้หลายเด้
จ้ะ
สิแต่ว่า
อืม
อืม
แต่ว่าสิซื้อไว้อีกอยู่
อืม
ค่ะ
ตอนเลขเลขห้าเจ็ดนี่ก็ดังของคุณพ่อเสยาเนี่ย
บ่
แมนค่ะเลขห้าเจ็ดดัง
ซื้อไว้ตั้งแต่มื้อเพิ่นบอกมื้อตั้งมื้อเลขก่อนเลขออกแล้วเลขออกแล้วเพิ่นก็บอกเลย
แต่ว่าอั่นตอนที่มือที่ไปสัมผัสพอสยามเนาะแต่ว่าปรากฏว่าแล้วเราดีดีไหลเลียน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 ไปคันไปคันไปคันไปสัมผัสผู้ใดนี่คันไหลเลียนเลียนนี่แม่นโหลด
ว่านั้นเลขออก
เลขเขารถติ
จะเป็นเข่าโหลดอืมแต่ก็คือมั่นใจนะเพิ่นอยู่ตาเต็มแล้ว
เจ็ดห้าน่ะ
บ่
แม่น
ไว
ของพอสยามเนี่ย
ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดซื้อไว้แล้วเบิ
แม่น
บ่ทันได้ซื้ออยู่
ดตั้งแต่เดือน ซื้อไว้ประหัดพร้อมซื้อไว้แม่แต่ว่าประหัดบ่ทันได้ให้เพิ่นบ่ทันบอกเพิ่นว่าแม่ซื้อไว้ให้เด้อบ่ทันบอกคันว่าเพิ่นบ่เอาแม่ก็สิเอาอ่า
อืม
อืมจ้ะ
ซื้อไว้ผู้ละใบละใบ
ลอตเตอรี่นั่นบ่
แม่น
อืม
อืม
คันประหัดบ่เอานี่ก็แม่ก็เอา
อืม โตโต
ซื้อไว้เยอะ
โตเน้นนี่
ก็เลยสองสี่เจ็ดสองห้าเจ็ดเลขว่าพ่อน
อุ้ย
หลวง
อืม
สองห้าเจ็ดนกมักเด้ออันนี้
พ่อพ่อน อืม
อันที่อั่นเพิ่นบอกเรามื้อนี้ตัวใดก็ฮึ
แต่ว่าเพิ่นบอกเจ็ดสองตัวเดียว <laughs> แต่เฮาลืมคู่
เพิ่นบอกอิหยังก็ นี่เออๆ
ไปมากมันเนี่ย
เจ็ดสองห้าเจ็ดสองสี่
แม่น
สองสี่นี่มันดังเลยดังเลย
อืม
ดังเป็นอันดับสองเลย
อืม
ดังอันดับหนึ่งคือสี่เก้า
โอ้ ดังตัว
ดังอันดับหนึ่งคือสี่เก้าอันดับสองก็คือสองสี่
อืม โอ้
อืม
อืม
นี่แปลมาจากอันวางนาอันคำชะโนดซองนะ
คำ
ว่า
แม่น
เคยไปบ่บ่เคย
บ่บ่เคย
อืม
แต่เรายังเพิ่งรู้จัก
หัวหัวก็ไปมา
เขาเจ้าไปเอาตั้งหลายคนหลายช่องเลยล่ะ
หลายอีหลี
แม่นหลายอีหลี
เออ
ดังมาแต่หั้นล่ะคิดว่านะ
ดังมาแตะหันล่ะ
สองสี่
สองสี่นี่
เจ็ดสองห้าก็ซื้อไว้งวดก่อนซื้อหลายเนาะตามแม่นิดหน่อย
อ่ะคุณแม่เขียนให้เนี่ยค่ะ
เลขเทียนนั่นปะ
อันเลขที่ของคุณแม่
เปิดหน้าต่อไปเลย
เอา
ประชาท่านผู้ชมเพิ่นอยากอันนี่เนาะ
เอาเอาเอาสามตัว
จ้ะ
สามตัวที่ที่เอาที่หวยที่ชอบเด้อ
จ้ะ
แม่น
สองสี่ เจ็ด สองห้า เจ็ด แล้วก็ ถ้าสองตัวก็คือ สี่เก้า สามเก้า เนี่ยสี่เจ็ด สามเจ็ดเนี่ยตัวชอบ
จ้ะ
ตัวชอบ บนล่างเนี่ย อันนี้บน
ค่ะ
ตัวชอบ นี่ เอาแต่ว่าแปดศูนย์ซื้อไว้หลายเอาเอาไว้ให้
เอาตัวยังไงเลยแปดศูนย์นั่น
แปดศูนย์ ศูนย์แปด
อืม
ตัวร่องศูนย์สาม
อืม
แปดหนึ่ง
<laughs> เขียนจั่งซั้นติ
แปดหนึ่ง
<laughs> เขียน
แปดหนึ่ง
อ่ะ
ตัวที่ซื้อไว้เนาะ
อืม
ที่ซื้อไว้เยอะที่สุดก็คือนี้
อืม
ค่ะ
แต่ว่าไม่ไม่ไม่ชอบซื้อไว้เฉยๆ อ่า
ศูนย์แปดนี่ติ
อืม
แม่ลอตเตอรี่หลายเดือนสกาวกวดเอาไปทั้งไหนก็กวดเอาตัวตัวนี้กับแม่แม่ก็กวดเอา
อ่ะ จ้ะ
แปดศูนย์นี่ติ
เออแต่ว่าความชอบนะชอบตัวนี้
อื
อ่า
อืมสี่เก้าสาม
ม
แอนแอน
เก้าสี่เจ็ดสามเจ็ดเนาะค่ะ
อืม
ค่ะ
ข้างบนก็คือสองสี่เจ็ดสองห้าเจ็ดเนาะค่ะ
กับหัวจากหลวงพ่อพ่อหลวงพ่อพ่อไหนห้าเจ็ดสองสี่เจ็ดสอง
จ้ะ
คือว่ามัก
โอ้
ค่ะ
เจ็ดสองเออ
โอค่ะ
อืม
เอาตัวนี้ใส่เลยแต่ว่าก็ซื้อไว้อยู่เจ็ดสองนะ
แม่บ่มักเจ็ดสอง ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้เลยสี่เจ็ดห้าเจ็ด
ค่ะ
ถ้าเลขจะมาเก่าก็ถ่ายเก่าคือตัวนี้ถ่ายเจ็ดคือตัวนี้เลย
อืมค่ะ
อืม
ห้าเจ็ดของพอชายานี่เป็นตำเขาบ่แม่
อะไรหาเจ็ดของพ่อใช้ย่า
บนเนาะโอ้มันมาบน
มันมาบนเด้
บ่บ่มักก็ซื้อไว้
อืม
คือว่า
แต่ว่ามันก็เป็นมาได้
ถ้าคือเขาหาเจ็ดนี่คือจะได้จ้างนางรำเลยมาต่อไปเนาะ
นี่นี่
อืม
นี่ก็หวยพ่อสีนี่ก็หวยพ่อสี
อืม
อืม
จ้างตัวได้บนเพิ่นไว้ล่ะ
จ้ะ
อืม
นั่นติ
อืม
อืม
เตรียมเฮเลยเฮา
จ้างคณะเต็มคณะเลยนะ
จ้ะ
ค่ะ
คณะนกหน่อยนี่แหละ
ขนาดหมุดนก
ห้าเจ็ดนะเนาะ กันออกแปดศูนย์นี่สิบ่ได้จ้างอยู่บ่
ไว้ก็จักยังเราจะเกิดขึ้นเนาะ
เออ ถือหลายเด้อเดือนสกาว
แปดศูนย์ก็
อืม
สิบ่ได้เป็นล้านบ่
จุดธูปอืม
ลั่นแตกเลยแหละ
แปดแปดหนึ่งแปดศูนย์ได้เป็นล้านได้เดือนสกาว
ปาด
อืม โอ้เนาะ
อ๋อแปดศูนย์ให้ท่านผู้ชมไปฟันแปดศูนย์
ฟันเลย
เลขมันบ่งาม <coughs> เลขบ่งามบ่น่าสิออกดอกแต่เราก็ต้องซื้อ
ค่ะ
อืมค่ะ
เพราะครูบาอาจารย์ให้มา
ค่ะ
ค่ะค่ะ
<coughs> เพิ่นฝัน
ค่ะ
นี่แหละเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครูบาอาจารย์ให้มาเลขฝัน
ค่ะ
อืม
ถือมักบ่มักก็ต้องซื้อให้เพิ่น
ค่ะ
ค่ะ สำหรับเลขคุณแม่แดงเนาะค่ะเนาะ
ซื้อแล้วสิได้ทำบุญน้ำเพิ่นนะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแม่นอยู่
ทำบุญสร้างศาลาน้ำเพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
ท่านบอกไผดินี่
อืม
<laughs> บ่ทันบอกไปเดี๋ยวเจ๊แดงก็บ่ได้ลงคลิปเด้
เลย บ่เราบอกไป แต่ว่ามาบอกส่องแม่หมูกับนกน้อยนะ
เออ ช่องเจ้าของก็บ่ได้บอกเด้
โอ้ค่ะ
บอกแต่ว่าซื้อหนักแปดศูนย์ผู้ใดถามก็แปดศูนย์แปดศูนย์
ค่ะ ค่ะ
อ๋อค่ะเนาะ
อืม
ของสันละเนาะค่ะเจ๊แดง ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
คันออกแปด
ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์สร้างศาลาบุญกฐินนำกันแล้วบุญ
โอ
ค่ะ
กฐินม่วนแล้ว
้
แมน
ค่ะเนาะ
เออมุ่งศาลาแล้วพุ่นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อืม
สันละค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ไปสิ
ขอบคุณค่ะคุณแม่เนาะค่ะเนาะ
ซื้อก็ซื้อนำเด้อ
แมน
ที่แม่ให้
อยากรวยก็ซื้อน้ำเด้อ
แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะเลขคุณแม่เพิ่นซื้อเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเน้นที่สุดคือแปดศูนย์ศูนย์แปดเนาะค่ะกับศูนย์สามเนาะค่ะ
หนักแปดศูนย์
ค่ะ
เลข วันที่สิบหกตุลาคมนี่เนาะค่ะท่านผู้ชม